มีหลักฐานให้ดูด้วย
เจ๊เจ๊เจ๊ว่าผิวเกินไปแล้วเอางัดออกมา
มาแบบว่า
คือใคร
ไว้โป๊
ไม่ทำอะไรอ่ะนั่นอ่ะกี่ขวบคะนั่นอ่ะ
ตอนนี้น่าจะเดินได้สัก
นิดๆเนาะ
เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ให้
เซ็นเซอร์ด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอกมาจ้าจริงจาดี
มีอีกไหมมีอีกไหมรูปมีอีกไหม
หมดแล้ว
หมดแล้วดิฉันมีค่ะ
อ่า
ดิฉันเข้าใจว่าเป็นลีดแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องเอาหัวไปมุดกระโปรงผู้หญิง
อ๋อ
หัวอยู่นอกกระโปรงอ๋อหัวอยู่นอกกระโปรงเหรอเชียร์ลีดเดอร์ที่โรงเรียนเหรอ
เป็นตอนชั้นไหนอะครับ
มหกครับ ตอนนั้นก็โดนคือเป็นรุ่นพี่ไงฮะ ก็เลยต้องโดนบังคับว่าต้องเป็น
เห็นคุณ Big เป็นเชียร์ลีดเดอร์อย่างนี้เนี่ยสามคนนี้เขาไม่ใช่หัวหน้าวงไม่ใช่หัวหน้า dance นะจ๊ะมีคนที่ dance สุดยอดอยู่คนหนึ่งในวง
ใครใครใคร
สุดยอดคุณบีมค่ะ
เรียกว่าถ้าพูดไปอาจจะไม่เห็นภาพ
เออไม่เห็น
ลองให้บีมลองดีกว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยร้องเพลงให้พี่นะ
ลองดูเลยเชิญเชิญด้านเออเขาตาด้านหน้าเลยค่ะ
พี่บีมนี่
เพลงอะไรน้องแดนเพลงอะไร
เขาจะมีเพลงประจำตัวครับผม
พี่บีมเนี่ยท่าประจำเขานี่เขาเต้นในช่วงเทศกาลอะไรบ้างท่านี้อย่างนี้
เอ่อตามงานประจำปีของทุกจังหวัดครับ
จริงๆจริงๆครับผมแล้วแต่จะเรียกร้องกันขึ้นมา
เต้นตลอดเลย อ่ะน้องแดนแดนล่ะเป็นท่าอะไรพี่บีมเอากลับเลยพี่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เมื่อกี้ทำเราแสบพี่
Danny'q เขาไม่มีไม่ค่อยมีท่าครับเขาจะนิ่งๆระหว่างแต่
แต่แต่คุณ Big มี
น้อง Big
Big นี่พลิ้วครับ
พลิ้ว
เอาล่ะ เอาเลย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 
ได้อะไรผมจะเล่นอะไรไม่จริงๆได้อะไรอ่ะ
ไหนท่าพิวเขาเป็นไงอ่ะ
แฟนคลับเขาขออยากให้อยากเห็นคุณแดนเต้นบ้างอ่ะ ใช่ไหมคะแฟนๆ
เมื่อกี้เนี่ยเราเห็นเรื่องความรักความผูกพันของทั้งสามคนเนี่ยเขารักใคร่กันมากจริงๆเลยนะ
อืม
มีอะไรก็ช่วยเหลือกันเวลาเต้นก็เต้นด้วยกันเออเขาเป็นอะไรเขาก็ต้องเป็นเหมือนกัน
อืม อืม
ถึงขนาดเป็นโรคติดต่อด้วยกัน
สามคนเนี่ยเป็นกันทั้งทั้งสามคนเลยโรคกลัวผี
อันนี้ต้องต้องพี่ Big เล่าเลยนะ
ของของพี่ Big ป่ะจ๊ะ
พี่ Big เขาเจอกับตัวเลย
พี่ Big พี่ Big เล่าให้น้องหอมฟังหน่อยค่ะ
ไป เอ็ม ที วี ไปงาน เอ็ม ที วี ครับไป เอ็ม ที วี ก็นอนแยกห้องกันครับ แยกกันเสร็จแล้วเนี่ยเผอิญห้องผม ซวยจริงๆก็คือแบบแอร์เสียในใจก็นึกถึงที่พึ่งอีกที่หนึ่งก็คืออุ๊ยน้องแดนนอนด้วยกันทีไรเป็นเรื่องทุกทีครับ
แดนเห็นนะ
ใช่โรงแรมนี้เป็นเป็นโรงแรมที่เก่าที่สุดในสิงคโปร์ครับ
อ๋อ
หลาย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 ร้อยปีแล้วครับ
มันเหมือนแฟลชนะฮะเป็นคนกดแฟลชแล้วมันปั๊บแล้วหายไปทีเลยแล้วหายไปเลยใช่ผมก็หลับตาอยู่แล้วคือมันเราตาเราเราเห็นแสงไงฮะ
อืม
แล้วก็ผมก็ลืมตาตื่นมาแล้วก็ถามเฮ้ยเห็นเปล่าอะไรเงี้ย
แดนก็บอกว่า เห็นพี่เท่านั้นแหละเราก็เริ่มแบบว่าขนลุกแล้วคุมโปงแล้วพึ่ม นี่เลยครับตามฟอร์มเลย มันแสงอะไร
จะพูดทำไมเนี่ยเออจะถามทำไม
ลุกอีก ลุกไปเดินดูเปิดนะตอนแรกมีถ่ายละครของสิงคโปร์อยู่ครับก็เปิดเปิดหน้าต่างไปเปิดหน้าไปดู แดน เขาเลิกถ่ายละครแล้วว่ะแดน ไม่ใช่แสงแฟลชจากละครอ้าว นี่ก็ยิ่งมิดเลยเราก็มิดเลย ไม่เอาแล้วทำไงดีก็หายเงียบไปพักหนึ่งเลยนะครับหายไปเลยแล้วก็เอ้ยไปไหนวะ
อืม
เรานึกว่าในใจนึกว่า หรือเขาย้ายจะไปนอนกลับกลับไปที่ห้องแล้ว แล้วก็ค่อยๆแง้มผ้าออกมา หันไปอีกทีแบบที่
คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ทำไมอ่ะมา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 โอ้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 แล้วโอ้อะไรอ่ะ
หันไปแบบร้องลั่นรู้สึกว่าคงจะได้ยินไปสามสี่ห้องแดนร้องตะโกนลั่นแบบ
เห็นเลยคะ
แย่เพราะว่า พี่ Big เดินมาเปิดไฟครับพี่
แล้วคือไฟเนี่ยมันอยู่ข้างๆหัวไอ้แดนไงผมกำลังเดินไปกดไอ้แดนก็กำลังเปิดแล้วก็
เอาล่ะและนี่นะคะก็คือความรักความผูกพันนะคะของสามหนุ่ม D ทู บี ที่มีต่อกัน
ใช่แล้วค่ะแล้วก็เรื่องราวของความผูกพันของทั้งสามคนนี้ยังไม่หมดแค่นี้นะคะเพราะว่าในช่วงหน้านะคะจะมีใครคนหนึ่งมา ซึ่งแน่นอนนะคะสามคนนี้ผูกพันกับเธอมากๆเลยคือบอกได้เลยว่าเธอเป็นผู้หญิงเป็นนักร้องด้วยจะเป็นใคร สักครู่ค่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ในช่วงของพยัคฆ์พบพยัคฆ์ค่ะ สนับสนุนโดยลีโอเบียถูกข้อถูกใจค่ะ
รับรองเลยนะคะ วันนี้พยัคฆ์ลับที่จะมาเนี่ยจะต้องถูกใจทั้งสามท่านแน่เลย แล้วก็อยากเจอด้วยเพราะว่าเป็นผู้หญิงที่สามคนเนี่ยรักใคร่มากๆเลยค่ะ
ไปแล้วไปพบกับพยัคฆ์ลับเลยค่ะ ดวงดาวเมื่อเผาแสงชวบชวบ ใจร้อนแรง ปุ้งค่ะปุ้งค่ะ เชิญมาด้านหน้านี้เลยค่ะเชิญมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ขอต้อนรับพยัคฆ์ลับของเราก่อนนะคะ พี่แหม่มพัชริดาวัฒนา
พี่แหม่มเป็นครูสอนร้องเพลงของทั้งสามท่านเลยใช่ไหมคะ ตั้งแต่แรกเริ่ม
ใช่
อ่า
ใช่
ไม่แน่ใจต้องถามเพราะบางทีเขาเรียกคุณแม่
เอาคุณคุณแม่เลยเหรอคะแล้วคุณแม่
ก็เลยโอ้หลายสถานะ
คุณลูกมีปัญหาอะไรไหมคะตอนร้องเพลง
จะให้จะให้เผาไหมคะคุณ
เผาเลยค่ะเผาเลย
คือมาที่นี่ต้องเผาค่ะ
เผาเลยค่ะ
ก็ถ้าถามว่ามีปัญหาไหมตอนนี้ไม่มีแล้ว แต่สมัยแรกๆเนี่ยเขาก็จะมีปัญหาเป็นรายบุคคล
อ่า
อ่า
ไอ้ใครคะ
เริ่มจากใครก่อน
เอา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 พี่คนโตก่อนดีกว่า
ค่ะ
ก็ร้องเพลงเสียงดีอะไรดีนะคะ แต่พอไปเจอแบบว่า รักแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ลิ้นคว่ำ
ลิ้นก็จะมีปัญหาเล็กน้อยค่ะ
ครับ
คนนี้
น้อง Big
คนนี้คนนี้แรกๆมาก็จะเป็นแบบว่าเด็กๆกับเด็กน้อย เด็กน้อยของพี่ๆก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็จะประมาณ อืมร้องไปแล้วโน้ตจะไม่ค่อยตรงนิดหน่อย
ส่วนน้องแดน
คนนี้เนี่ยร้องเพลงดีเลิศนะคะ acting ยิ่งกว่า ก็ไม่มีอะไร แต่มาทีแรกมันเก๊กมาก่อนเลยเก๊กมาก่อน
ยังไม่หายเก๊กเลย
หายแล้วแต่คือคือตอน